เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน มีจ็อบใหม่ๆ เข้ามาให้คุณทำ ขอให้คุณลองเปิดใจ เพราะทำแล้วจะได้เงินเยอะมาก เรื่องของการงานมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ คุณต้องลุยกับอุปสรรคที่เข้ามาก่อน ตั้งสติดีๆ อย่าท้อถอยเด็ดขาด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีความคิดและมุมมองที่ต่างกันมากพอสมควร ลองค่อยๆปรับดู ทุกอย่างก็จะดีขึ้น ส่วนคนโสด โสดแบบนี้ดีอยู่แล้ว จะได้ใช้เวลาในการทำสิ่งที่คุณอยากทำ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน การเงินของคุณมีค่าใช้จ่ายรออยู่เยอะแยะเต็มไปหมด แม้จะมีรายได้เข้ามาบ้าง แต่ก็อย่าประมาทเด็ดขาด เรื่องของการงานคุณจะต้องเหนื่อยต้องสู้กว่าเดิม การทำงานของคุณก็จะผ่านไปได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรัก ใครๆก็อิจฉาคุณ ไม่ว่าจะเวลาผ่านไปนานแค่ไหนก็ยังรักกันหวานชื่นเหมือนเดิม ส่วนคนโสด รักที่คุณตามหากำลังเข้ามาเร็วๆนี้ คุณลองเปิดใจดูสักครั้ง สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน มีโชคลาภเข้ามากับงาน คุณจะได้รับผลตอบแทนอย่างเต็มที่ ถ้าคุณเก็บออมแล้ว เงินก็จะได้มากขึ้น เรื่องของการงานช่วงนี้คุณจะเหมาะกับทำงานคนเดียวมากกว่า เพราะจะต้องประสานงานกับคนหมู่มาก แต่ก็ไม่ work สักเท่าไหร่ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความรักราบรื่นจะดำเนินต่อไปด้วยดี มีเกณฑ์ที่จะคบหากับใครสักคนแบบระยะยาว ส่วนคนโสดไม่ถึงกับเงียบสนิท เพราะจริงๆแล้วมีใครเข้ามา และแอบมองคุณอยู่สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน คนเกิดวันพุธจะมีการวางแผนการเงินที่ดีอย่างเป็นระบบ จึงทำให้ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการเงิน เรื่องของการงาน คุณจะเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในที่ทำงาน งานต่างๆที่คุณทำทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ และจะประสบความสำเร็จเกินความคาดหมาย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักวันแรกที่คบกันยังไง วันต่อมา หรือความรักของคุณก็ยิ่งดีมากขึ้น ส่วนคนโสดโลกเหวี่ยงคนดีๆเข้ามาให้คุณ ตามที่คุณรอคอยแล้วสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงิน มีเกณฑ์รับซ้ายจ่ายขวา ถึงแม้คุณจะมีเงินหมุนเวียนคล่องตัวแต่อย่าประมาทเด็ดขาด เรื่องของการงาน เจองานโหด งานหินจะต้องค่อยๆคิด ค่อยๆทำ แล้วทุกอย่างก็จะดีเอง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักมีความสุขอิ่มเอมไปกับความรัก เพราะคุณทั้งสองคนคอยเป็นพลังให้กันและกันทุกเวลา ส่วนคนโสดความรักครั้งใหม่กำลังจะก่อตัวขึ้น อย่าใจร้อนเด็ดขาด ค่อยๆดูใจกันไปก่อน สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินช่วงนี้เน้นเรื่องของการสำรองเงินไว้จะดีที่สุด เพราะคุณจะเจอรายจ่ายเยอะแยะมากมายพอสมควร เรื่องของการงานมีเกณฑ์ของความสุขความสมหวังเข้ามา หากอยากย้ายงานหรือออกจากงานให้เริ่มทำอะไรใหม่ๆ ก็จะมีโอกาสดีเข้ามา เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักไม่ค่อยยินดีกับรักครั้งนี้สักเท่าไหร่ ส่วนคนโสดขออยู่ตามลำพังแบบนี้ไปก่อน ยังสนุกกับการใช้ชีวิตคนเดียว สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน วางแผนการเงินดีๆ ต่อให้มีค่าใช้จ่ายมากมายแค่ไหน คุณก็สามารถรับมือได้ เรื่องของการงานงานหลายๆเรื่องหลายๆอย่าง คุณสามารถจัดการได้ตอนนี้ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความสัมพันธ์มั่นคงเหนียวแน่น ส่วนคนโสดสวรรค์จะลิขิตใครบางคนเข้ามาลองเปิดใจดูไม่เสียหาย ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ